ครับสวัสดีครับผมชื่อใช้นะครับอตอนนี้อายุ42ปีวันนี้วันที่3พฤษภาคมลองพิสูจน์ผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งในการบำรุงผิวหน้าตอนนี้ก็คือปัญหาคือว่าอา,อายุเรามากแล้วนครเริ่มจากหน้าผากหน้าผากเนี่ยจะมีริ้วริ้วรอยย่นบนหน้าผากเนื่องจากว่าชอบทำหน้าผาก ชอบทำคิวขึ้นอย่างเงี้ยรอยย่นตรงนี้เกิดขึ้นมาเมื่อก่อนมันก็ไม่ไม่ชัดอย่างนี้ก็เริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นมากแล้วอรอยตีนกาตรงนี้เวลาจะเห็นชัดตรงนี้เป็นจะเป็นค่อนข้างยางถ้าอย่างเงี้ยจะต้องลึกคือถ้าถ้าเนี้ยเนี้ยอย่างเงี้ยชัดเห็นชัดเลยอย่างเงี้ยชัดเจนชัดเจนแล้วก็รูขุมขนซึ่งเป็น รูขุมขนส่วนหนึ่งแล้วก็ร่องรอยร่องรอยสิวส่วนหนึ่งขนกว้างขึ้นอายุเยอะอเขาเรียกอะไรความยืดหยุ่นของใบหน้าก็น้อยลงกกลายเป็นว่าเวลาทำให้มองเห็นรูขุมขนกับกับรอยร่องรอยของของแผลแผลสิวเยอะขึ้นรูด้านนี้ให้ชัด ครับถ้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้ผลจริงเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบกันอีกทีนะครับครับผมใช้ครับกลับมาแล้วครับวันนี้วันที่26สิงหาคมตั้งแต่ครั้งก่อนก็คือวันที่3พฤษภาที่เราว่าจะมาพิสูจน์ผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่ง วันนั้นผมใช้เป็นวันแรกแล้วก็ผ่านมาสองเดือนขึ้นรู้สึกประทับใจมากๆครับนี่ครับรูขุมขนที่เคยว่ามันกว้างนะครับตื่นลงตื้นขึ้นมาเยอะมากเลยรูร่อ,องรอยแผลสิวดีขึ้นมากแทบจะแบบไม่เห็นเลยและความยืดหยุ่นของของแก้มของของกล้ามเนือของกล้ามเนื้อผิวหน้านดีขึ้นเยอะร่องรอยตีนการ่องหน้าผาก ตื่นขึ้นมากๆตอนนั้นเป็นล่องลึกเลยแล้วก็หน้านะกระสางใสขึ้นดูฟูฟูดูฟูขึ้นรู้สึกประทับใจผลิตภัณฑ์นี้มากอยากรู้ใช่ไหมครับว่าคืออะไรนี่เลยครับตัวนี้เลยครับผลิตภัณฑ์ลูมิเนสจากเจอเนสครับถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อได้กับคนที่ส่งลิงก์วิดีโอนี้มาให้หรือสนใจจะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ได้นะครับติดต่อกับคนที่ส่งลิงก์วิดีโอได้เลยครับ ครับโชคดีครับขอบคุณครับ